สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอรีวิววัตถุมงคลนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะวันนี้ก็ไม่มีไมค์หน่อยนะอาจจะ เสียงนะครับอาจจะไม่คมชัดสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับ ผมเนื่องจากกลับไปพิษณุโลกกลับไปต่างจังหวัดนะครับ ปรากฏว่าไมค์หายอ่ะมา เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ผมอ่ะวันนี้ก็จะมาคะเนื้อนะครับ ก่อนจะคะเนื้อเดี๋ยวผมจะแกะนะครับ ที่เขาสัมมนาคุณให้ก่อนนะว่าคืออะไรนะครับ ดูซิว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ทีมงานจัดสร้างนะครับ เต็งสี่นะครับ เต็งสี่ นะรู้จักกันนะครับ อยู่ ใกล้ๆผมนี่แหละนะครับ ก็เลยได้ค่อนข้างไวหน่อยนะครับ ปกติแล้ว ถ้าเป็นที่อื่นนะครับ ก็ต้องรอนะครับ ผมก็ต้องรอประมาณสัก 2-3 วันได้นะครับ กว่าของจะเดินทางมาถึงนะครับ ก็รุ่นนี้ก็ปลุกเสกไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้วันที่ 12 นะ ก็เดี๋ยวจะ ส่งวันนี้เลยนะครับสำหรับท่านที่พร้อมรับพร้อมสะดวกนะครับ พร้อมรับ พร้อมโอนนะครับพร้อมจ่ายนะ ก็ ส่งให้วันนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเจ้าสัวนะครับ ก็สร้างในวาระสำคัญนะครับ ผม 9 รอบนะครับ ของหลวงปู่คีบ ธีรปัญโญวัดป่าสุทธาวาสจังหวัดนครพนม นะครับ ปีนี้หลวงปู่ก็อายุครบ 104 ปีนะครับ ปัจจุบันท่านเป็นพระนักปฏิบัติและเมตตาสูงนะครับ อีกทั้ง ยังเป็นหมอยารักษาคนแม้ทั้งจะอายุมากนะครับ แต่ก็ยังแข็งแรงไม่มี โรคประจำตัวนะครับ ท่านสุขภาพค่อนข้างจะแข็งแรงกันเลยทีเดียวนะครับ ขนาด100 กว่าปีแล้วนะ ท่านยัง เดินเหินได้อย่าง สบายเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับพวกเราเนาะ70-80 ก็ไม่น่าจะ ไหวแล้วนะปัจจุบันนี้นะ ถ้าเป็นคนทั่วไปปกติทั่วไปอะเนาะนะครับอ่ะ วันนี้ก็ถือว่า เป็นถือว่าดีเลยแหละนะครับ ที่เราได้ร่วมบุญกับพระอริยสงฆ์ขนาดนี้นะ พระผู้เมตตาสูงนะครับ นี่ ก็เป็นปีสุดท้ายนะครับ ที่จะมีการจัดสร้างนะครับ วัตถุมงคลนะครับ หลังจาก ผ่านพ้นปีนี้ไปแล้วนะครับ ปีหน้านะครับเขาก็จะให้งดการจัดสร้างแล้ว เว้นแต่นะครับ จะมีวาระสำคัญนะครับ ทางวัดจะเป็นผู้สร้างเอง นะครับปีนี้ก็ออกมาประกาศชัดเจนแล้วล่ะนะทางวัดนะครับว่า ไม่ได้ อนุญาตให้ผู้ใดจัดสร้างแล้วนะครับเว้นซะจากนะครับท่านที่แบบ ขอการจัดสร้างไว้แล้วนะครับก็จะต้องเคลียร์ภายในปีนี้นะครับปี 67นะครับ นะก็นั้นนะรีบเก็บได้รีบเก็บนะครับก่อนที่จะ รอเก็บวันหน้านะครับวันหน้าอาจจะแพงก็เป็นไปได้ เราจะมาชมกันก่อนนะครับว่า เขาสัมมนาคุณอะไรมาให้นะครับ โอ้โหกล่องแกะยากนิดนึงนะทุกคน นี่อ๋อน่าจะเป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับ อย่างสวยนะครับ เป็นผมมองดูน่าเป็นเนื้อทองแดงแช่น้ำมนต์ ทองแดงแช่น้ำมนต์นะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นยัน5นะครับวาระ9รอบชัดเจนนะครับ เมื่อวานนี้คนก็ไปงานเยอะอยู่พอสมควรนะ นี่นะครับลวดลายฟอนต์นะสวยงามมากนะครับคมชัดนะครับ นี่ โอ้โหอย่างสวยอ่ะผมเหลืออยู่ประมาณ5รุ่นด้วยกันตอนนี้ นะ ตอนนี้มีให้บูชาอยู่ประมาณ5รุ่นนะครับหรือถ้าเกิดท่านใดเพิ่มเติมอะไรอีกก็สามารถแจ้งมาได้นะครับเพราะว่าตอนแรกผมมี2ลังแต่ผมแบ่งให้พี่เขาพี่ผมเองแหละนะเอาไปเปิดช่องนะครับเปิดช่อง YouTube นะครับผม เอาไปให้เขา1ลังนะครับเอาไปให้เขาทำคลิป นะเป็นช่องบางปูวินเทจนะ ปิดยากทุกคน มา เหรียญที่2เหมือนกันเลยนะครับ เหรียญที่2เป็นเลขอะไรเอ่ยอุ้ยเลข2หลักนะครับเลข53นะครับเลข53โอ้แต่อันนี้ซีนนะครับ นี่ จมูกน่าจะแตะนะครับเพราะว่า เขาต้องเอานำเหรียญเนี่ยไปใส่นะครับเขาเลยไม่ได้ซีนมานะครับเอาไปใส่รวมกันนะครับอาจจะมีทับ จมูกโดนบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะเป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะครับ นี่เป็นเรื่องเป็นธรรมดาเลยนะนี่ กดยาก <laughs> อ่ะใครไม่ทันก็เอาเหรียญแช่น้ำมนต์ไปแล้วกันนะครับแช่น้ำมนต์ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับ นี่ เดี๋ยวจะมีอีกนะครับเดี๋ยวมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่ผมกำลังเอามานะสวยเหมือนกัน นะครับสวย งดงามเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้า ต้องรีบเก็บนะครับเพราะว่าเขาจะมีการ งดจัดสร้างแล้ว ต้องรีบเก็บนะครับเก็บไม่ต้องเยอะนะ ลุ้นสองลุ้นนะครับเก็บตามกำลัง นะเก็บตามกำลังนะครับ หลวงปู่คีบนะครับผมก็เป็นศิษย์ผู้น้องนะครับ รอง หลวงปู่สอ ผมก็ได้ลงสตอรี่ไปบ้างแล้วนะครับผมอะไรนะลงคลิปสั้นนะ ลงคลิปสั้นนะก็สามารถเข้าไป ชมได้นะครับนี่นะครับนี่หรือว่าจะลงช็อต ผมได้ทำได้และเคยหาคลิปมาลงอยู่นะครับ นี่ ครับ
หลวงปู่สองรูปไม่ได้เจอกันนาน
นี่ครับ
พอได้เจอกันแล้วยิ้ม ทักทายกัน
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ตอนที่หลวงปู่สอ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ลืมบอกไปนะครับผมว่าในลังเขาลุ้นอะไรบ้างนะครับ ต้องขอแก้หน่อยนึงนะครับจัดสร้างทั้งหมดนะครับ79ลังนะครับจากปกติเดิมที่ผมเคยแจ้งไปน่าจะคลาดเคลื่อนเพราะว่าถวายวัดด้วยนะครับรู้สึกว่าจะถวายวัดด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะไปบูชาที่วัดนะครับอยากจะไปร่วมบูชาที่วัดก็สามารถไปบูชาที่วัดได้เลยนะครับที่วัดก็ มีให้บูชานะครับสำหรับรุ่นเจ้าสัวรุ่นนี้นะครับ ในวาระสำคัญ9รอบนะครับ ในรังนะครับก็จะการันตีเนื้อเงิน4เหรียญนะครับ จะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ1เหรียญนะครับ1ใน4นะแล้วก็จะมีนวะ5องค์5เหรียญนะครับแล้วก็จะมีเหรียญจานมือพระเกจิ3เหรียญนะครับอยู่ในรังนี้นะครับแล้วก็จะมีเหรียญหุ้มทองคำแท้ 99% 1เหรียญนะครับท่านก็ไปลุ้นเอาเองนะครับส่วนรายการย่อยๆก็จะมี ฝังเพชร ฝังพลอย เพ้นเสมือนจริงงานประกบ นะครับงานสอดไส้แล้วก็มีล็อกเก็ตด้วยนะครับ มีล็อกเก็ตด้วยนะไม่ใช่มีแค่เหรียญอย่างเดียวนะครับทำเป็นล็อกเก็ตก็มีนะครับในลังนะครับแล้วก็อุดมวลสารนะครับ ไม่มีงานเพียว นะ งานเพียวแบบนี้นะเดี๋ยวหลายท่านสงสัยเอ๊ะงานเพียวเป็นแบบไหนนี่ อย่างนี้เขาเรียกว่างานเพียวนะครับในลังไม่มีงานเพียวนะครับตามที่ผู้สร้างเขาได้แจ้งมานะครับไม่มีงานเพียวนะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์อีกนะครับที่ไม่ได้บอกกล่าวไปข้างต้นนะครับแต่จะเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ ท่านที่จองเป็นรุ่นไปนะครับนั่นแหละท่านมีโอกาสได้ลุ้นนะครับแต่สำหรับผมก็คงจะไม่ได้ลุ้น <laughs> นะครับเพราะว่าผมจะไม่เปิดในลังนะครับถ้าเปิดมาเจอเนื้อเงินมาก็ จะหนักใจเนาะก็อยากให้พี่ๆได้กันไปนะครับอยากให้พี่ๆได้กันไปลุ้นกันนะครับ นะเดี๋ยวผมจะมาแกะ ของพี่ที่ฝากเลี่ยมด้วยนะครับน่าจะมี2ท่านด้วยกันอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะมาขอ คะเนื้อกันก่อนนะครับไม่มีชี้เป้านะ ไอ้ที่คว่ำหนูไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมรีบหงายก่อนเลยนะ ไม่มีรัดหนังยางนะครับ อันนี้สัมมนาคุณนะ เหรียญสัมมนาคุณนะครับนี่จะเป็นเนื้ออะไรเอ่ยมีบอกไหมเนี่ย สัมมนาคุณอุ้ยหนักตื้อเลยนะ สาธุได้เลขสวยๆสาธุนะครับ จะได้แทงงวดนี้ถูกๆ <laughs> ปั๊บโอ้โห งานล็อกเก็ตนะ ไม่ใช่ล็อกเก็ตงานเลี่ยมกรอบนะครับ เลข ที่ออกนะครับ32นะครับเลขที่ออก32นะครับ โอ้โหใส่กรอบมาด้วยนะครับผมเพ้นเสมือนจริงนะครับตอกพิเศษ นะ ตอกพิเศษโอ้โห ยังสวยครับผม เอ๊ะกรอบแบบนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะ อนาคตจะดำหรือเปล่านะแต่ ถ้าไม่ใช่ทองแท้ก็มีโอกาสดำเนาะ ฉะนั้นผมว่าน่าจะเอาไปเลี่ยมใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปเลี่ยมแบบนี้เลยนะ นี่ผมว่าเลี่ยมแบบนี้น่าจะสวย นี่นะ เลี่ยมแบบนี้น่าจะสวย อ่ะถึงว่าทำไมหนักๆนะครับ หนักมากเลย นี่ สวยมากนะครับนี่พระใหม่นะครับ พระใหม่ก็แบบเนี้ย ทำให้เรา ได้เห็นความสวยงามมากขึ้นนะครับปัจจุบันเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ อย่างก็เหรียญมีชีวิตเลยนะเหรียญองค์นี้นะครับ อย่างก็เหรียญมีชีวิตเลยนะ ในลังผู้สร้างเขาบอกว่ามีนะ ก็ต้องไปลุ้นเอานะครับ ต้องไปลุ้นเอานะครับแล้วเขาแอบกระซิบมาอีกว่า หน้ากากทองคำนะครับการันตีที่ผมบอกใช่ไหมเนื้อเงินหน้ากากทองคำมี1เหรียญนะครับ มี1เหรียญ แต่นะครับแต่ จะมี33ลังเท่านั้นนะครับที่จะมีเนื้อเงินหน้ากากทองคำ2เหรียญนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าลังที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นลังพิเศษหรือเปล่านะแต่ด้วยความประสบการณ์ที่ผมเอามานะครับ แต่ละรุ่นนะครับ ตี 80% แล้วกันนะครับ เด็ดๆทั้งนั้นนะที่ผมเอามานะครับ ลังที่ผมมาแต่ละรุ่นนะครับ ให้ 80% แล้วกันนะที่ผมมีโอกาสที่จะได้ นะครับบางท่านบอกอู้มาเอากับช่องอ้าย พาเพลินนี่ไม่มีผิดหวัง นะไม่มีผิดหวัง นี่ มา คะกันเลยนะครับ คะกันเลยนะครับอุปกรณ์พร้อมนะครับพร้อมที่จะเทแล้วนะทุกคนนะ มา เดี๋ยวผมต้องเอาใส่ลังก่อนนะครับ บาบ ขออนุญาตปรับกล้องหน่อยนะครับ จะเวียนหัวหน่อยนะ แต่ก็ทนดูกันหน่อยนะครับเพื่อความโปร่งใสนะครับเพื่อความโปร่งใสและชัดเจนนะครับทุกอย่างของผมออกจากผมไปต้องชัดเจนเท่านั้นนะครับ ไม่ชัดเจนผมไม่ขายนะไม่ชัดเจนผมไม่ส่งนะครับเอาแบบนี้เลยนะครับช่องอ้าย พาเพลินนะครับ นี่นะครับ มีหนึ่งลังนะครับมีหนึ่งลังแต่ถ้าเกิดว่า5ลุ้นสุดท้ายที่ผมหมดนะครับก็ยังสามารถติดต่อเข้ามาได้อีกนะเพราะว่าผม มีอีกหนึ่งลังที่ support ก็คือ ผมให้พี่เขานะครับพี่ผมนะครับกำลังให้ทำช่องทาง YouTube เหมือนกันนะครับ ให้ช่องทางเพื่อแบ่งเบาภาระผมด้วย <laughs> นะครับปกติเนี่ยผมมาเนี่ยคือต้องไม่ต่ำกว่า1ลังนะปกติผมต้องมี2มี3มี4มี5นะครับแต่ละรุ่นนะครับแต่ปีนี้ด้วยสุขภาพนะ ด้วยสุขภาพผมก็ต้องแบบ soft ๆลงหน่อยนะครับ นะผมก็เลยต้องให้พี่เขา ทำช่องของเขาขึ้นมานะครับเป็นบางปูวินเทจนะลองค้นหาดูได้ นะครับ เอามาสายเดียวกันนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะครับยกโทรศัพท์โทรหาผมก่อน นะครับ คะกันเลยนะครับไม่รีรอไม่รอช้านะ งัดซ้ายงัดขวานะครับ ชัดเจนพอหรือยัง ชัดเจนพอหรือยังครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับด้านในนะครับด้านในกล่องนะครับมีถุง เขาเรียกอะไรไม่ใช่ถุงฟองน้ำนะครับมีฟองน้ำกันเหรียญอยู่นะครับแต่ทุกเหรียญผมเชื่อว่าเขาทีมงานเนี้ยเขาจะกลับเหรียญลงล่างนะครับเพื่อที่จะให้ ไม่จมูกโดนหน้าโดนนะครับ ขอออกตัวก่อนนะครับแต่ละคลิปแต่ละไลฟ์นะครับช่วงนี้คนติดตามก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับผมการดราม่าก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับก็ขอขอบคุณพี่นะครับที่พี่ๆหลายท่านเลยนะครับที่ออกมาปกป้องผมก็มี นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณจริงๆจากใจนะครับ บางทีเห็นคอมเมนต์ใครมาเงี้ยนะครับพี่บางท่านก็ตอบแทนให้นะครับ นี่แหละผมก็ได้พี่ๆจากทุกท่านเนี่ยนะครับที่คอย support คอยสนับสนุนนะครับแล้วคอยปกป้องผม นะครับ แต่ผมก็เชื่อใน ทางพุทธศาสนานะครับทางพระเจ้าที่เคยสอนนะทำดีได้ดีนะครับ ทำดีได้ดีนะครับ ทุกอย่าง ทำไม่ดีก็ไม่ได้ดีนะครับ ผมเชื่อแบบนั้น มาเดี๋ยวจะติดหมายเลขนะครับ เดี๋ยวผมจะติดหมายเลข1 ถึง 100นะครับเพราะว่า1ลังมีแค่100องค์ นะครับ1ลังมีเพียงแค่100องค์นะครับเดี๋ยวแกะเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะแกะของพี่ที่ฝากผมเลี่ยมนะครับประมาณ2ท่าน นะครับเดี๋ยวมาเปิดให้ชมกันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป แปะหมายเลขกันเลย ก็ แปะติด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม1 ถึง 100 ลุ้นนะครับก็ครบนะครับผม ก็รุ่นนี้นะครับก็มีพิธีปลุกเสกไปก็3วาระด้วยกัน นะครับ วาระแรกนะครับผม วันที่31มีนาคมนะครับวาระที่2วันที่27เมษายนนะครับแล้วก็วาระสุดท้ายนะครับวันที่11พฤษภาคม2567นะครับ3วาระนะครับปลุกเสก3วาระ นี่เห็นตัวอย่างนะครับก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เขาไม่ค่อยได้ให้โชว์มากนะครับผมเพราะว่าเขาอยากให้ทุกคนได้ นำไปเปิดลุ้นไปเซอร์ไพรส์ให้ดูนะครับว่าข้างในจะได้อะไรบ้างนะครับตื่นเต้นนะตื่นเต้นแทนนะครับ ก่อนจะตื่นเต้นนะครับเดี๋ยวมาลุ้นของ PFC นะที่ ฝาก ให้เลี่ยมกรอบนะครับใบรายการนะครับนี่ ใบรายการเดี๋ยวจะให้ชมใบรายการนะครับฉบับ สมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคือลุ้นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ถวายวัด300เหรียญนะครับแจกทาน200เหรียญนะครับแช่น้ำมนต์อีก200เหรียญ นะ ทั้งหมดนะครับผมอยากจะให้ดูตรงนี้ นี่ รายการทั้งหมด159รายการด้วยกันนะครับพระมี100ลุ้นนะครับ59รายการฉะนั้นนะครับ แต่ละกล่องแต่ลุ้นเนี่ย แทบจะไม่ซ้ำเนื้อกันเลยไม่ใช่ซ้ำเนื้อสิไม่ซ้ำแบบ นะครับบางแบบอาจจะเป็นเนื้อทองแดงเพ้นเสมือน บางเหรียญอาจจะเป็นเนื้อทองแดง ลงยานะครับ จะไม่ซ้ำแบบนะครับแต่จะซ้ำเนื้อนะแต่จะไม่ซ้ำแบบนะต้องขออภัย พูดให้สับสนนะครับ ไม่ซ้ำเนื้อเป็นไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหลายท่านเอ้าผมก็เปิดได้เนื้อทองแดงลงยาเขียวบางท่าน ได้ทองแดงลงยาแดงอ้าวไหนบอกไม่ซ้ำเนื้อนะ ต้องเคลียร์นะครับไม่ซ้ำแบบนะสรุปสั้นๆคือจะได้ไม่ซ้ำแบบมีให้ลุ้น159รายการนะครับทั้งพระมีแค่ ทั้งพระนะครับมีแค่100ลุ้นต่อลังนะครับ ลุ้นได้ทำบุญด้วยได้ลุ้น วัตถุมงคลไปด้วยนะครับตื่นเต้นดีนะ เดี๋ยวก็จะมีของพี่ ที่ให้เลี่ยมกรอบนะครับพี่สุภเลิศก็หมายเลข91 หมายเลข91นะเนี่ยอ่ะ หนึ่งรุ่นนะครับหนึ่งท่านแรกนะครับ ที่ฝากเลี่ยมอีกนะครับ ก็จะมีของพี่วาลิต เลข14นะครับอยู่ด้านบนเลยหยิบง่ายเลยนะ ประมาณนี้ทุกคน มีสองท่าน นะครับมีสองท่าน โอเค มาเดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ ของพี่สุภเลิศกันก่อนนะครับ เบอร์91นะครับ มาดูกันว่าจะได้เนื้ออะไรครับผม91นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงจัดสร้าง79เหรียญนะครับเนื้อทองแดงซาตินนะครับ เลข28ด้านหน้าโอ้โห ต่อ9รอบครับผม สวยงามครับ ดูครับขอบเหรียญขอบตัดนะครับนี่ โอ้โห9รอบนะครับตอกในห่วงด้วยนะครับเลข9นะโอ้โห ดูครับ สวยมากเลยนะ โอ้โหงดงามมากนะครับเหรียญนี้นะ นี่ ดูฟอนต์หนังสือครับคมชัดเด้งขึ้นนูนนะครับหน้านะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวไปเลี่ยมให้นะครับเลี่ยมนี่จะขึ้นเลย สวยขึ้นเลยนะครับมา พี่วาลิศนะครับ หมายเลข14นะครับ14จะได้อะไรครับผมจะได้อะไรครับ ปั๊บมา เนื้อมหาชนวนสอดไส้ทองเหลืองนะครับต่อ9รอบ เลข30นะครับ ดูครับ สวยๆกันไปเลยนะนี่ งานสวยๆกันไปเลย เนื้อมหาชนวนนะครับ กับเนื้อทองแดง พี่ฤทธิ์ได้ไปสอดไส้นะครับ สวยๆเนียนๆเลยนะ สวยๆเนียนๆนะครับ อย่างกับหน้ากากทองคำนะ งานซาติน เห็นแล้วอยากได้ อ่ะประมาณนี้นะครับสองท่านนะ ขออนุญาตกลับเหรียญนะใส่แล้วกลับเหรียญเหมือนที่เดิมนะครับจมูกจะได้ไม่โดนนะ นี่ ใส่ไปที่เดิมเลยนะครับโอ้โหงานสอดไส้ อ่ะประมาณนี้นะครับ ดู สวยงามมากนะครับ ก็เดี๋ยวได้ลุ้นกันนะครับว่าท่านใดจะได้ไปนะครับได้อะไรไปนะครับฝากส่ง มาชมกันบ้างนะครับผม ฝากส่งมาให้ชมกันบ้างนะครับเช่าได้อะไรกันไปบ้างนะครับผมอ่ะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ5รุ่นสุดท้ายนะก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่หมด5รุ่นสุดท้ายแล้วก็ยังมีให้บูชาอีกนะครับ เพราะว่าของพี่ผมน่าจะยังไม่ได้ เปิดนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ